สุดยอดจริงๆครับสำหรับปูสามเงาสามตัวแตกแตกบนแตกล่างสองตัวอีกต่างหากนะครับถือว่าเข่าเต็มๆสำหรับปูสามเงาสุดยอดเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดได้ติดตามคลิปสายด่วนของหลวงปู่คงจะมีโชคกันนะครับลองไปฟังจากปู่ว่าเพิ่นได้มาจังใดเป็นแบบใดนะครับถึงได้คักได้แน่ปานนี้นะครับลองไปรับชมเลยครับเอาพี่น้องโอ้ยนะครับสายด่วนปูสามเงาเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
สุดยอดดีนะครับให้ทางช่องมารวยมากเนาะนะครับอืมก็ถือว่าเพิ่นให้เขาเต็มๆเลยเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
เทิงบนเทิงล่างเด้อนะครับปูสามเงา
สามตัวแตกพุ่นเด้อ
สามตัวแตกสองตัวแตกพี่น้องเอ้ย้
โอ
คักวะแม่ตุ้ย
คัก
วงในตรงตัวเขาวะมารวยแปดแปดเก้านะครับแล้วก็
ทั้งบน ทั้งบนทั้งล่าง
แล้วก็แปดเจ็ดอีกเนาะ
ค่ะ
แปดเจ็ดนี่เป็นเลขคำนวณหลวงปู่เด้อนะครับส่วนแปดแปดเก้าเลขนั่งใหม่เนาะหลวงปู่ให้มาซ้ายด่วนนะครับถือว่าสุดยอดของพระนิลีเนาะ
ค่ะ
อืมเลขหลวงปู่นะครับสามเงาสุดยอดเลยครับสามตัวแตกเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี พอได้เบิ่งสายด่วนมองรวยคงจะมีโชคนะครับเอาเป็นตัวเขาบอกเอาจับมันใส่กันนะ
เออทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
เออ ทั้งบนทั้งล่างเด้อนะครับสุดยอดเลยเนาะ
สายด่วน
อืมแต่
เอฟซี ห่าลางคนก็ว่าเพิ่งเห็นติมันด่วนๆเนาะอืม
เออก็มีเห็นเนาะนะครับสายด่วน
ค่ะ
เอาว่าสายด่วนทั้งสิ้นแหละครับพี่น้องเอ้ยมาแบบด่วนๆเออนะครับติดตามดีๆเนาะไม่ตื่นเนาะ
มาแบบด่วนๆ ค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้สามตัวแตก
อ่ะลงเลยครับเดี๋ยวมารวยพาตามหลวงปู่เด้อนะครับ ว่านี่คือปู่ให้คอคักเขาแน่แท้เนาะ
อืม
ถือว่าสุดยอดดีกับสายด่วนหลวงปู่สามเงาเนาะไม่ตื่น
ค่ะ
อ๋อมี เอฟ ซี เป็นโชคมาน้ำอยู่เนาะเออถือว่าสายด่วนเพิ่นแตกอีหลีเนาะสุดยอดอีหลีนะครับอืมถือว่าคักคักโอ้ย
สายด่วนเข้าสามตัวนี่
สามตัวว่าคักแล้วไม่ตุ้ย
ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
สามตัวเขาก็ว่าแห้งแล้วอืมเนาะสามตัวก็ว่าแห้งแล้วนี่ผู้ให้โอ้ยพี่น้องเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
ผู้สายว่างมาเนาะเออ เอฟ ซี ทั้งช่องนั้นช่องนี้ก็สิว่าโทษกันแซวเนาะเนาะ
เพิ่นให้หลายช่องเนาะ
อืมนะครับผู้เราก็ถือว่าเห็นว่าสายบ่ว่างกันเนาะ
พี่ว่างบ่
ว่าแล้วครับอืมเฮาทราบวันนี้บ่ต้องบ่ว่างกันแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ให้หลายช่องเนาะ
ค่ะ
ถือว่าปู่เราเมตตาสูงเด้นะครับให้หลายช่องต่อหลายช่องนะครับสำหรับปู่สามเงา
ค่ะ
สุดยอดอีหลีนะครับอืมก็ถือว่าเด็ดเนาะ
ค่ะ
เขาเต็มเต็มเด้อพี่น้องเนาะปู่ให้มาอยู่ดอกอันเฮานี่ล่ะเฮาตามตะด่วนเนาะบัดนี้ปู่ให้มาไว้เฮาก็สิลงไว้ไว้เนาะ
ค่ะ
ถือว่าแนวทางปู่สามเงาเลยสายด่วนเนาะ
ค่ะ
สุดยอดอีหลีเด้อนะครับก็เขาล่างเขาบนเนาะมาช่วยเชิญหนึ่งไปตุ้ยเฮา
ค่ะ
ช่วยพี่น้องเมืองคักดูปูสามเงาไม่เขาคักเขาเนี่ยเถอะนะครับแปดแปดเก้าสามตัวแตกนะครับแล้วก็แปดเจ็ดล่างต่างหากเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยไม่ตุ้ยนะครับ
สายบ่ว่างแต่ปูโอ้จักหลายช่องเนาะ
เออนะผู้กับผมเมตตาสูงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เมตตาเพิ่นแล้วเนาะนะครับ
เข้าสามตัวแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างอีกนะเลขก็บ่หลายตัวเด้เนาะ
อืม บ่บ่บ่
น้อย
โอ้ยเลข
อืม
สามหางเนี่ยมันบ่ต้องกลับหลายมันตื้อให้ซ้ำเขาซื้อสามกลับเหมือนว่าล่ะซื้อแปดแปดเก้า เก้าแปดแปด แปดเก้าแปดนั่นก็ถือกันแล้วว่าล่ะ อืมสลับสามกลับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นให้มาแปดเจ็ดทำนี่ไหมคูณหนึ่งทำนี่ไหม
เทิงบนเทิงล่าง
ก็ถือว่าเออหมอรวยก็ลืม ลืมว่าอยู่พอหมอรวยแปดเจ็ดลืมซื้อใส่
ได้ บ่ได้ล่างติ อืม
<laughs> ว่าได้แปดเจ็ดลืม
บ่ได้
ฝันเห็นพออายุของอยู่ก็ซื้อแต่แปดหก
แต่แต่อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
อืม เออนะครับก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
อืม
เขาบนเขาลังแตกบนแตกลางเด้อสำหรับปูสามเงา เดี๋ยวมาเลยตามมาอีกเด้อนะครับสำหรับสายด่วนแล้วก็
ค่ะ
เลขอืมแม่นางใหม่เนาะ
ค่ะ
ของปูได้มานะครับของเพิ่นโอ้สุดยอดเลย เออคงจะรวยกันทั่วประเทศเนาะสำหรับผู้
ค่ะ
ได้รับชมเนาะแนวทางของปู
ค่ะ
ถือว่าเพิ่นเมตตาสูงเด้อนะครับหลวงปู่ ก็คิดได้ซอยปูสั่งแทงน้ำเนาะแม่ตุ้ยปูกำลังสั่งแทงน้ำหมอเลยก็
ค่ะ
โทรบอกผู้ผู้ให้คืบหน้าในกระทายมาเด้อนะครับ
ค่ะ
หมอแม่นหมอรวยวันผู้บ่สั่งเด้ หมอรวยหมอรวยอยากสั่งซอย
ค่ะ
คือว่าเห็นว่าการคืบหน้าประมาณนั้นประมาณนี้แล้ว เอฟ ซี มันเห็นเพิ่นก็สิอยากซอยอันแม่แม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะเพิ่นต้องส่งอันนี้มาให้เบิ่งติ
ก็คือ ส่งว่าเออคืบหน้าไปได้แล้ว เอฟ ซี ก็มันนำบัดนี้นะ
อืม
เป็นสัตว์ที่คนนี่เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันเด้นะครับ
ต้องส่งอันสร้างมาให้เบิ่งติว่าสร้างฮอดหม้องใดแล้ว
เออเออว่าสั่งเขาใช้แล้ว
ถ่ายรูปให้เบิ่งส่งรูป
เพีย เพราะว่าการโปรโมทเนี่ยมันต้องเห็นภาพมันเด้
ค่ะ
นะครับ
เขาเจ้าจั่งสิเชื่อ
ก็นึงก็อยากเสียแน่สองก็อยากเห็นน้ำแน่ไหม
ค่ะ
นะครับเป็นเคล็ดลับในการเพราะว่ามาเลยในซอยครูบาอาจารย์สั่งวัดสั่งว่า
ค่ะ
มาหลายแล้วนะครับ อืม ก็เลย เออ รู้วิธีว่าเฮ็ดจังได อ่าคนจังสิซอยเหลือในการ สร้างบุญสร้างกุศลเนาะ
เพราะว่าเคยเดินสายวัดนำอันนี้เนาะนำวัดก็จะรู้ดีเนาะ
อืม แม่มาเลยเป็นประจำเนาะ
รู้ดีว่า
ส่วนใหญ่เฮาให้เพิ่นเห็นภาพเห็น เห็นการก่อสร้างนะครับเพิ่นสิมันนำเนาะนะครับ
เพิ่นก็อยากช่วยว่าติ ค่ะ
ยิ่งผู้เมตตาสูงๆสิโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง เนาะ เอาไม่สายว่างหรอบ่จุด
ว่างแล้ว
มาสการครับปู่
เจริญพรแล้วจ้ะเจริญพร
โอ้ครับนมัสการครับปู่ สุดยอดครับมาอยู่กับแม่ตุ้ยนะปู่
ค่ะ
สามตัวแตกปู่สายด่วนเฮา เอฟ ซี ก็โอน
<laughs> เข้าเลย
โอนมาแน่เด้อปู่เอฟซี
ที่ ที่ก่อนก็
โอนมาแน่แล้ว
เออที่ที่ก่อนก็เข้าไงที่ก่อนก็เข้าสองสองตัวไงแปดที่ให้ไปนะแปดแปดแปดเจ็ดไงเข้าสองแปดเจ็ดด้วย
ครับ แปดเจ็ดเข้าด้วยปู่บนล่างครับผม อันนี้คือโชว์
แปดเจ็ดเนี่ยเข้าบนล่างเลยก็ดีนะไม่แตกไม่แตกตรงๆเลย เข้ามาแปดแปดเก้าก็เฮ้เลย
no
<chuckles>
<laughs> โอ้ย
ปวดโถ
เฮ้แล้วปู่เนาะหมอรวยก็ได้นิดหน่อยปู่
เลยเนี่ยก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย
เออหมอรวยก็ได้นิดหน่อยไม่ได้ซื้อเยอะ
ปูก็ได้ อืมปูก็ได้นะเกือบจะสองแสนนะตา
ครับจะได้ร่วมสร้างนะปู่เนาะ
น่าเกือบสองแสน
อืม
ครับผมอืม
เออ เดี๋ยวจะบอกบุญไปแล้วนะเดี๋ยวจะบอกบุญเพื่อใครจะทำนะขาดมือหน้านะ
ได้ครับปู่ได้ครับปู่ได้ครับ
เออเออเดี๋ยวจะบอกบุญไปแล้วพอมาถูกวันนี้ตอนนี้มันมาอยู่ที่งานหลวงปู่มาอยู่ที่งานกฐิน
ครับผม
มาเผาศพแล้วมาอยู่ที่งานกฐินเลยก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาแทบไหม้เลยเนี่ย
<laughs>
ติ้งนองติ้งกอง บอกแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าสามตัวหมอรวย หวยหลวงปู่แม่นบอกกันไม่เชื่อนะ
ไม่ใช่ใช่ครับหลวงปู่ว่าจริง
ปีที่แล้ว ทะลุแสนเลยนะสองสองหนึ่ง
เออ ครับ
หลวงปู่ให้ตองสองไปนะเดือนนี้นะนะเข้าเลย หลวงปู่ให้ตองสองไปแล้วมาให้ทีหลังยังไม่ว่าให้วันนี้
ครับ
สองสองหนึ่งเลยมาเลยสองสองหนึ่งเลยตรงตรงโอ้โห
อืม
รวยกันเป็นแถวเลย
ครับครับถ้าติดตามปู่ตลอดมี
โอ้โห
โอกาสได้ตลอดนะปู่เนาะ
สุดยอดเลย
ทั้งไทยทั้งลาวนะปู่
เออหวยเราหวยเรานี่ก็เว้นวันสองวันวันสองวันลงมันเข้าเขาติดต่อมันสี่ห้าวันรวดเลย
ครับผม
นะ ตามปูไปเออนะมึงไอ้บางคนบอกหมูมึงก็มัวแต่กูหมูอยู่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ตังค์หรอก
ใช่ใช่เป็นเรื่องจริงปู่นะครับ
เออ
อ่า ถ้าใครคิดแต่ว่าปู่โม้เนี่ยเสียโอกาสนะปู่หลายคนแล้ว
เออ
เอฟ ซี บอก F
หมูหรือเปล่าแล้วเนี่ยนะ
อืม
ร้อยหนึ่งถ้าถูกโต๊ดก็ได้ตั้งเท่าไหร่เลยข้างล่างก็ถูกข้างบนก็ถูกเนี่ยเข้าทั้งล่างข้างบนเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อ่า ข้างบนก็เข้าสองตัวเข้าไหมแปดเก้าข้างล่างเจ็ดแปดเจ็ดอีกเห็นไหม
โอ้ยเข้า สาวโอ้ยถึง
อ่าข้างล่างแปดเจ็ดอีกเข้า
ทั้งบนทั้งล่าง
สามเด้งเลยปู่สามเด้งครับ
ข้างล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
เออก็ไลน์ไปให้แม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยก็ไม่อ่าน
<laughs> ดวงไม่มีเป็นปู่ดวงไม่มีดวงไม่มี
เออไลน์ไปแม่ตุ๋ยไม่อ่าน
อ่า
เออใช่แม่ตุ๋ยไม่ได้ไม่ได้อ่านไลน์ทีหลังเลย
เห็นอยู่เห็นแต่เห็นเห็น
แต่ไลน์ไปหาหมอรวยหมอรวยโทรมาหาหลวงพ่อไง
เห็นอยู่เห็นช้าเกินไปก็เลยนั่น
ครับ
ก็เลยว่า โอ๊ย
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
หมอเลยบอกว่าสายด่วนได้ปู่ไม่เป็นไรสายด่วนเอฟ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่รู้อะไร
ซีชอบอยู่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่แก้มือใหม่ <chuckles>
กลัวกลัวจะบอกอีกว่า กลัวจะเยอะไงกลัวจะเยอะเดี๋ยวกลัวเขาจะตำหนิเราไง
ค่ะ
ครับผม
ว่าโอ้ยให้แล้วให้อีกให้เรื่อยเปื่อยนั่นไงนะ
ค่ะ
อ่า
ปกติเราก็จะไม่ให้เรื่อยอยู่แล้วไง
ถ้าปู่ ครับปู่
แต่
ค่ะ
ถ้ามีที่เด็ดส่งมาเลยครับปู่แบบนี้แหละ
เนี้ยเลขฝันที่ว่าไอ้ ไอ้คนที่มันบอกเนี่ยมัน
เดี๋ยวแก้มือใหม่งวดหน้าไม่พลาดโอกาสแล้ว
มาตรงกับเราไงมาตรงกับหลวงปู่ไง เออ
<chuckles>
ครับผม
มาตรงเลยมั้ยเมื่องวดที่แล้วมันให้หก
อืม
เก้าหกเลยงวดนี้มันให้แปดแปดเก้าเนี่ย
อืม
ใช่ปู่ก็บอกผมแบบนั้นแหละครับผม
ว้าวโหสุดยอดเลย
ครับ
เออ เนี่ย เอฟ ซี หลวงปู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็มาส่งมาบอกเอง
สาธุครับปู่สาธุนะครับได้ติดตามให้นะปู่เนาะ
นะ ว่ามีนางไม้เดินมาบอกกันเลย
ครับปู่ตามให้ เอฟ ซี อีกนะครับปู่
โคตรตรงเลยเออโอเคโอเคนะมันอยู่ที่งานกฐินมันก็ได้ยินเนาะแค่นี้ก็นะหมดแล้วนะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับปู่ครับกราบนมัสการลา
ค่ะกราบ
เออแล้วก็
ครับ
นมัสการค่ะ
หลวงปู่จะบอกบุญไปเลยให้มันพอนะนะ
ได้ได้เลยครับปู่บอกบุญมาครับ
อ่าสาธุ
เดี๋ยว
เลยนะแต่ละ
หมอรวยหมอรวยลงเลขบัญชีให้นะปู่เนาะพรุ่งนี้เนาะ
สาธุ
ครับผมกราบนมัสการครับผม
อ่าได้ อ่า
นะครับจบไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ปูอยู่งานกฐินไม่ค่อยได้ยินไหมตุ้ยเอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินเสียงแม่นบ่
ครับเพิ่นไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับก็
เพิ่นไปงานกฐิน
ถือว่าในทางปูแม่นดีๆเนาะ
ค่ะ
เอาช่วยเชิญหนึ่งเด้อนะครับตามต่ออีกทีเป็นลูกศิษย์ลูกหาปูนี่แหละนะครับสำหรับผู้ให้ในทางมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเลขแม่นางใหม่เด้อนะครับแปดแปดเก้าส่วนแปดเจ็ดเป็นเลขคำนวณของปูเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ สุดยอดอีหลีเนาะ โอ๊ย สะออนเลยเนาะ
สอนสอนสอนนะครับอ่าให้โชคให้มันนำกันกับรับปูสามเงาเลขแม่นางไม้นะครับแล้วก็เลขคำนวณเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยสามตัวแตก
ค่ะ
สองตัวแตกบนล่างอีกสารวยยกช่องครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัส